รับยิงแทรค กัดบูชสลัก รถเกี่ยวข้าว รถแบ็คโฮ รถแทรกเตอร์ ที่หจก.พระคุณย่า จังหวัดนครราชสีมา โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ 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 และ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ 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 เก้า สาม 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 บริการด้วยความเป็นกันเอง งานด่วนรอรับแทรคได้เลย อย่าลืมเรียกของฝากจากเถ้าแก่ขอบคุณครับ